สวัสดีครับ คลิปนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ คิดมาตั้งนานแล้วครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งครับ ในเรื่องของฝาถังน้ำมันนะครับ เห็นบ่นี่นะครับ หลายคนว่า โอ้ย ผมใส่ฝาเดิมเด้ แตกก็บ่แตก แล้วถังคือยังบุบอยู่นะครับ มันเกิดจากอะไรมาดูนะครับ ปกติมันจะมีพลาสติกสีขาวล็อกไว้นะ แต่อันนี้ช่างอ๊อดเอาออกแล้วนะครับ มันต้องทำความสะอาดตัวนี้ด้วยเนี่ย เอาออกมานะครับ เห็นบ่ มันจะมีฟองน้ำตรงนี้นะครับ มันเอาไว้กรองฝุ่นนะครับ ตรงที่อากาศมันไหลเข้า เห็นไหม เห็นรูเล็กๆนั่นไหมนะครับ ตัวนี้มันตันนะครับ เอาออกมาล้างน้ำแฟบน้ำหยังเฮ็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนเด้อครับเด้อ เนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับ เห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่พลาสติกสีขาวอีกรอบนึงนะครับ เนาะ ล็อกไว้แค่นี้ก็หายแล้วนะครับ เนี่ย อากาศมันจะเข้าตามรูด้านข้างตรงนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ฟองน้ำเมื่อกี้มันตันนะครับ มาอากาศมันก็ไม่เข้าเด้อ เอาเบิ่งกันเต็มๆ ฮู้แล้วก็ไปเฮ็ดครับ ไปเช็คเบิ่งนะครับ หนึ่งฤดูทำก็ได้ครับ หรือว่า 1 เดือนแกะดูก็ได้ครับ ไม่เสียหายนะครับผม